เอาละครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับเกม Dead by Daylight คลิปที่แล้วเราทำความสามารถของ Killer The Dark Lord ไปเป็นที่เรียบร้อย วันนี้จะถึงคิวของผู้รอดชีวิตกันบ้าง โดย survivor คนใหม่ล่าสุดนั้นจะมีชื่อว่า Trevor Belmont ดูจากรูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆกับนักรบเมื่อหลายร้อยปีก่อนฮะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้ประวัติปูมหลังสามารถกดเข้าไปดูได้เลย เพราะว่าทีมงานมีการแปลภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ โอเค แล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของ Trevor Belmont และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาดูกันที่ perk ประจำตัวของเขาทั้ง 3 perk กันเลยฮะ perk แรกของเขามีชื่อว่าเนตเบลมอนตามคำอธิบายเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ผู้รอดชีวิตทำการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟจนเสร็จ ผู้รอดชีวิตที่เอา perk เนตเบลมอนมาจะสามารถมองเห็นออร่าของฆาตกรเป็นระยะเวลา 3 วินาที นอกจากนั้น perk เนตเบลมอนนี้ยังสามารถเพิ่มระยะเวลาในการมองเห็นออร่าของ perk อื่นขึ้นมาอีก 2 วินาที อย่างเช่นในตัวอย่างผมเอา perk Alert ของตัวเฟิงหมินมา จากเดิมผู้รอดชีวิตจะสามารถมองเห็นออร่าของ killer ได้เป็นระยะเวลา 5 วินาที หาก killer ทำลายสิ่งของ แต่เมื่อเอามาใช้ร่วมกับ perk เนตเบลมอนนั้น ออร่าในการมองเห็น killer หรือว่าฆาตกรก็จะถูกเพิ่มเวลาเป็น 7 วินาทีแทนนั่นเองครับ และนี่ก็คือความสามารถของ perk เนตเบลมอนหวังว่าเพื่อนๆน่าจะไม่งงนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่ 2 ที่มีชื่อว่าความปีติฮะ ตามคำอธิบายเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เราสามารถ stun killer ด้วยแผงไม้ได้ perk ความปีติจะเพิ่มชาร์จการใช้งานของไอเทมที่ถืออยู่ 25%นอกจากนั้นยังแปรเปลี่ยนความ rare หรือว่าทำให้ทางด้านของไอเทมเป็นระดับที่สูงขึ้นอีกหนึ่งขั้นด้วยฮะเดี๋ยวผมจะให้ทางด้านของตัว killer เนี่ยทำการโจมตีตัวของผมนะ แล้วก็จะใช้กระเป๋าพยาบาลให้ชาร์จของมันลดลงไป เพื่อๆจะได้เห็นความสามารถของ perk ความปิติได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนั่นเองครับแต่ภาพตรงนี้ผมทำการรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองเรียบร้อยแล้ว นอกจากนั้นกระเป๋าพยาบาลตอนนี้ชาร์จก็หมดแล้วด้วย เมื่อใดก็ตามที่เราทำการพับแผงไม้ใส่ทางด้านของ killer ชาร์จจะถูกเพิ่มมา 25%และกระเป๋าพยาบาลจากเดิมที่เป็นสีน้ำตาลตอนนี้ถูกเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เมื่อมีการพับแผงไม้ใส่ทางด้านของ killer และมีการ stun เกิดขึ้นทางด้านของ perk ความปิติจะติด cooldown อยู่ที่ 25 วินาที และเมื่อใดก็ตามที่ perk ความปิติพร้อมที่จะใช้งาน เราก็สามารถพับแผงไม้ stun killer ได้อีกหนึ่งครั้ง และถ้าเกิดเพื่อนๆพับแผงไม้ทำให้ทางด้านของ killer stun ได้ กระเป๋าพยาบาลของเราก็จะถูกเพิ่มชาร์จอีก 25% พร้อมกับแปรเปลี่ยนกระเป๋าพยาบาลสีเหลืองให้กลายเป็นสีเขียวอีกด้วยนั่นเองครับ เพื่อนๆสามารถทำแบบนี้ได้เรื่อยๆครับตราบใดที่ทางด้านของไอเทมที่ถืออยู่ยังไม่ใช่ขั้นสูงสุด ตอนนี้กระเป๋าพยาบาลเป็นสีเขียวเมื่อพับแผงไม้ stun killer ก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง พร้อมกับเพิ่มชาร์จการใช้งานอีก 25%แต่ถ้าเกิดไอเทมที่เพื่อนๆถืออยู่ในมือเป็นขั้นสูงสุดของไอเทมชิ้นนั้นแล้ว perk ความปิติจะไม่สามารถเพิ่มชาร์จของไอเทมได้อีก ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะใช้แผงไม้ stun killer ก็ตามฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกคนไปดูไอเทมชิ้นอื่นกันบ้างฮะ ตอนนี้ผมทำการทดสอบกับไฟฉายสีเหลืองที่ชาร์จใกล้จะหมด เมื่อใดก็ตามที่พับแผงไม้ stun killer ได้ไฟฉายก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีเขียว และชาร์จในการใช้งานก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาอีก 25% เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ test ไอเทมทุกชิ้นให้ทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่าครับ ชิ้นต่อไปนั่นคือกล่องซ่อมหรือว่ากล่องถอน เมื่อพับแผงไม้โดนทางด้านของ killer ก็จะมีการเพิ่มชาร์จขึ้นมา 25%พร้อมกับแปรเปลี่ยนความหายากหรือว่าความ rare ขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนั่นเองทางด้านของแผนที่รวม map ก็จะมีความสามารถเช่นเดียวกันนะจากแผนที่สีเขียวเมื่อพับแผงไม้ stun killer ได้ก็จะแปรเปลี่ยนเป็นสีชมพู แล้วก็มีการเพิ่มชาร์จ 25% แต่มันก็จะมีไอเทมบางประเภทครับที่เราได้รับจากเทศกาลต่างๆ หรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะไม่สามารถเพิ่มชาร์จ และไม่สามารถเพิ่มระดับความแรงของไอเทมได้ครับซึ่งก็จะเหมือนกับพวก add-on ของไอเทมที่มีการเสริมใส่เข้ามาครับมันจะไม่มีการเพิ่มชาร์จ หรือไม่มีการแปรเปลี่ยนเป็น add-on ระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดู perk ตัวสุดท้ายของ Trevor Belmont โดย perk นี้มีชื่อว่าโมงยามอันยิ่งใหญ่ ตามคำอธิบายเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ทางด้านของผู้เอา perk นี้มาเปิดหีบสมบัติ 2 ใบเรียบร้อยแล้ว ตัว perk นี้จะทำการรักษาอาการบาดเจ็บให้ผู้ที่ใช้งาน 1 ขั้น ภายในระยะเวลา 60 วินาที เมื่อเพื่อนๆเริ่มเกมมา perk โมงยามอันยิ่งใหญ่จะยังคงไม่ทำงานนะสังเกตตรงมุมขวาล่างดูดีมันยังคงเป็นสีจางๆเป็นสีมืดๆอยู่ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเปิดกล่องสมบัติ 1 กล่องชาร์จของ perk ก็จะมีความสว่างขึ้นมาครึ่งหนึ่งและเมื่อผู้ที่ใช้ perk นี้เปิดกล่องที่ 2 จนสำเร็จ perk ก็จะพร้อมทำงานแบบ 100% แล้วครับส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนกันฮะถึงแม้ว่ามันจะทำการรักษาอาการบาดเจ็บให้เราโดยอัตโนมัติ แต่การรักษาอาการบาดเจ็บนั้นใช้เวลาค่อนข้างนานครับตรงนี้ผมจะให้ killer ทำการโจมตีฮะเพื่อนๆจะเห็นตรงมุมขวาล่างเลยว่า perk กำลังทำการ recharge หรือกำลังทำการรักษาตัวของเราอยู่ แต่ข้อเสียหลักๆนั่นก็คือตัวของเราจะติดสถานะผุพัง หรือไม่สามารถทำการรักษาได้ ในขณะที่ perk โมงยามอันยิ่งใหญ่กำลังทำงานอยู่ ลองคิดเล่นๆว่าทางด้านของ killer ทำการไล่ล่าแบบสุดฤทธิ์แล้วเราจุกไม่ถึง 1 นาทีเท่ากับว่าตัว perk โมงยามก็จะไม่ได้ใช้งาน แถมตัวของเราก็อาจจะถูกแขวนอยู่ที่ตะขอได้อีกด้วยฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถยื้อเวลาได้ถึง 60 วินาที perk โมงยามอันยิ่งใหญ่ก็จะสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของเราได้ 1 ขั้นโดยอัตโนมัติครับคราวนี้ผมก็เลยลองทดสอบอีกแบบหนึ่งก็คือเราจะยังไม่เปิดกล่องเลยนะ ให้ทางด้านของตัว killer ทำการโจมตีเราก่อน แล้วหลังจากนั้นเราไปทำการเปิดกล่องสมบัติ 2 กล่อง เพื่อจะดูว่า perk โมงยามอันยิ่งใหญ่จะทำงานหรือเปล่า และผลจากการทดสอบก็คือ perk โมงยามอันยิ่งใหญ่ยังคงทำงานอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะมาเปิดกล่องสมบัติหลังจากที่เราได้รับอาการบาดเจ็บก็ตามครับ ดังนั้นผมคิดว่าการใช้ perk โมงยามอันยิ่งใหญ่ให้ safe มากที่สุดนั่นก็คือ เราได้รับอาการบาดเจ็บก่อนแล้วค่อยมาหาเปิดกล่องจะดีที่สุด เพราะตอนที่ perk โมงยามอันยิ่งใหญ่ยังไม่ทำงาน และเรามีอาการบาดเจ็บ เราจะไม่ติดสถานะผุพัง เรายังให้เพื่อนร่วมทีมทำการรักษาได้ เรายังหากระเป๋าพยาบาลมารักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองได้ อันนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กับสไตล์ของแต่ละคนดูครับว่า perk ไหนจะเหมาะกับตัวของเรามากที่สุดนั่นเองครับ และนี่ก็คือความสามารถ perk ประจำตัวทั้ง 3 perk ของ Trevor Belmont เพื่อนๆได้ดูแล้วมีความรู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย ผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนเลยนั่นเองฮะ วันนี้น่าจะประมาณนี้ฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับผม